เอาละครับตำแหน่งที่สองนั้นขยี้ติดเข้ามาแล้วครับแปดสิบหกณภัทรจาตูมนั้น มาไล่แทนหมายเลขสิบห้าแล้วครับณภัทรจาตูมจะทำได้หรือเปล่าครับตอนนี้ครับท่านสารวัตรสุนทราภรณ์นั้น โมโตซังครับ ล้มครับนี่ฮะออกจากการแข่งขันไปอีกหนึ่งครับ เหลือเพียงสามคันเท่านั้นครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับกับสภาพสนามแบบนี้ครับนี่ครับเพราะงั้นนักแข่งนะครับต้องเตรียมการฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าสนามภาคใต้นั้นเขาเรียกอะไรนะฝนแปดแดดสี่ครับและตอนนี้ตามติดขึ้นมาแล้วครับณภัทรจาตูมครับกำลังไล่บี้ขยี้อยู่กับหมายเลขสิบเก้าณัฐพลค้ำชูครับ ณัฐพลค้ำชูนั้นพอรู้ว่า Shinjoe นั้นขยับเข้ามาใกล้ครับก็พยายามที่จะไล่หนีการไล่ล่าของณภัทรจาตูม อ้าวเหนือเมฆยังมานะครับมาเมฆยังมาได้ครับ หมายเลขสิบเก้านั้นไม่โดดครับทำให้แปดสิบหกณภัทรจาตูมนั้นตีคู่ขึ้นมาอีกแล้วครับณภัทรจาตูมนั้นจะไล่ครับ ยี่ขึ้นมาแล้วครับหมายเลขสิบเก้าณัฐพลค้ำชูจะต้องหนีครับนี่ครับหนีออกไปแล้วครับณภัทรจาตูมก็พยายามที่จะไล่ขึ้นมาครับ มาแล้วครับกระโดดคู่เข้ามาแล้วครับต้องดูครับว่าณภัทรจาตูมจะสู้ในระนาดได้ยังไงครับได้ลายด้วยครับสำหรับณภัทรจาตูมณภัทรจาตูมกระบี้บี้ขึ้นมาครับและตอนนี้ขึ้นนำในลูกระนาดแล้วครับณภัทรจาตูมครับมาแล้วครับหมายเลขสิบเก้า ณัฐพลค้ำชูจะเอาเอาคืนแล้วครับนี่ฮะณัฐพลค้ำชูไม่ยอมครับเอาแล้วครับณภัทรจาตูมจะทำยังไงครับตอนนี้ครับ ไล่บี้ขยี้ล้อถึงล้อมาแล้วครับ หนึ่งในสี่คันนี้ครับณภัทรจาตูมได้ลายขึ้นมาอีกครั้งครับนี่ฮะณภัทรจาตูมปิดลายขึ้นมาครับนี่ทำให้หมายเลขสิบเก้านั้นครับ นี่ครับ หน้าเปิดมาเลยทีเดียวครับสำหรับณโอนี่ฮะแม่ไม่ยอมกันเลยโอนี่ฮะแม่ไม่ยอมกันเลยทีเดียวครับหมายเลขสิบเก้าณัฐพลค้ำชูครับแม่กระโดดหน้าเปิดมาเลยทีเดียวต้องดูครับ Shinjoe จะไล่บี้ขยี้ยังไงครับแน่มีถอดแว่นแล้วครับเอาแล้วครับสู้แล้วครับนี่นี่ถอดหัวใจสิงสู้ครับณภัทรจาตูมบี้เข้ามาได้ลายในอีกรอบครับนี่ แม่ณัฐพลค้ำชูก็ไม่ยอมครับนี่ไม่ยอมครับไม่ยอมก็ไม่ยอมครับเจอกันครับนี่ฮะนี่ก็ไม่ยอมครับเจอกันครับนี่ฮะนี่ไปกันทั้งคู่เลยครับลื่นด้วยโอ้หลุดลายเข้าไปครับ นี่ครับหมายเลขสิบเก้าณัฐพลค้ำชูหลุดลายเข้าไปครับทำให้ตอนนี้ณภัทรจาตูมนั้นขึ้นมานำครับ ณัฐณัฐพลค้ำชูต้องไล่ครับ แปดสิบหกณภัทรจาตูมครับมาแล้วครับ Shinjoe ครับและสิบเก้านั้นพยายามที่จะไล่หาตำแหน่งได้คืนหรือเปล่าครับ นี่ฮะณภัทร จาตูมของเราครับ แปดสิบหก ณภัทร จาตูมครับจากชินโจ motocross อีเดมิสึไทยแลนด์ YSS Mxhouse Just one ตรงตรงมอเตอร์ฟาสคลีนเนอร์เสี่ยแทนจัดให้ครับนี่ครับณภัทร จาตูมครับ และตอนนี้เขายังเป็นผู้นำ หลังจากที่เขาอยู่ในตำแหน่งอยู่ประมาณที่สามนะครับเขาพยายามที่จะไล่เก็บขึ้นมานะครับ หมายเลขสิบห้านั้นออกจากการแข่งขันไปนะครับทำให้ณภัทร จาตูมนั้น มาเป็นคู่ต่อกลอนคนใหม่ครับกับหมายเลขสิบเก้าและวันนี้เขาทำสำเร็จครับณภัทร จาตูมสามารถขึ้นนำมาได้และเหลือเพียงหนึ่งรอบสนามเท่านั้นครับสำหรับเขาและธงหมากรุกนั้นกำลังจะโบกสะบัดให้กับ นี่ฮะ เราจะดูกันว่า ผู้ชนะเลิศประจำสนามได้แก่ณภัทร จาตูม นี่ครับต้องบอกว่าณภัทร จาตูมท่านทำดีที่สุดแล้วครับมีตบไม้ตบมือกับท่านสารวัตรสุนทราภรณ์ครับเหมือนเพื่อนกันเลยครับนี่เป็นพ่อ